ภูมิใจมากความน่ารักที่มีอยู่ในตัวตนเขานั่นคือสุดยอดมากๆอยู่แล้วเพราะก็เรียกแม่ทาแม่ทาเราก็ดูแลค่ะเราก็ใส่ใจเขาห่วงใยเขาคนคนหนึ่งจะได้รับความรักและเมตตาขนาดเนี้ยถ้าหากว่าเขาไม่ดีจริงคงจะไม่ได้มาถึงตรงนี้แน่นอนความกตัญญูที่เขามีเป็นพลังส่งให้เขาได้ประสบความสำเร็จค่ะ
ไรอันกับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ
ฟังค่ะน่ารักค่ะน่ารักขอเยอะมากไม่ต้องกลัวเลยขอให้รักษาความดีตรงนี้เรากลัวอย่างเดียวคือเขาจะหลงแต่เขาก็ไม่เคยหลงเขายังเป็นเด็กที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
เรียกว่าการเติบโตของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ ไรอัล กาจบัณฑิต หรือไรอัล ไมค์หมดหนี้ ที่นอกจากจะเป็นที่รักของแม่ๆแฟนคลับมากมายแล้ว ยังทำให้นักร้องดัง ศิรินทรา นิยากร ภูมิใจในความสำเร็จทุกย่างก้าวของไรอัลอีกด้วยทั้งนี้แม่ทรา ศิรินทรา เปิดใจขณะมาร่วมงานกาล่าภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ ซึ่งนอกจากจะพูดถึงการแสดงบทแม่ในหนังเรื่องนี้แล้ว ยังพูดถึงน้องไรอัลที่รักเหมือนลูกชายคนหนึ่งว่า มีความสุขและชื่นใจในความสามารถของไรอัลที่ถ่ายทอดเพลงลูกทุ่งแท้ๆออกมาอย่างดี เธอเองก็พร้อมให้การสนับสนุนทุกด้าน แม้แต่การจัดรายการวิทยุยังเปิดเพลงให้ตลอด โดยเฉพาะเพลงใหม่หมอดูหมอใจ ที่ร้องกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีคนขอฟังทุกวันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าวันนี้ไรอัลจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ในฐานะแม่ก็ยังเตือนลูกเสมอ ไม่ให้หลงกับสิ่งที่ได้มา แต่ไรอัลทำให้หายห่วงได้ เพราะทุกวันนี้ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนั่นเอง
ภูมิใจมากคือในวันที่เราเห็นเขาตั้งแต่เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่เดินเข้ามา <laughs> ผมแสกกลางเหมือนคนที่เป็นเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการเจียระไนเสร็จแล้วพอเราได้เห็นเขาในในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆวันเรามีความสุขมากๆแล้วโดยเฉพาะยิ่งการได้รับความเมตตาได้รับการต้อนรับจากแฟนๆจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ให้ความเมตตาเขาเนี่ยคือสิ่งที่เราชื่นใจมากๆและสิ่งที่ชื่นใจอีกเรื่องหนึ่งคือน้องเป็นคนที่มีความสามารถแล้วดีใจมากๆที่เขาถ่ายทอดบทเพลงลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งแท้ได้อย่างดีอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกยิ่งรักมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่ทิ้งความเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งแท้ๆในความสามารถเขาและความน่ารักที่มีอยู่ในตัวตนเขานั่นคือสิ่งสิ่งที่สุดยอดมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเชื่อได้ว่าทุกๆคนที่ได้มีโอกาสสัมผัสเขาจะมีแต่ความสุขแน่นอนนั่นนี่คือสิ่งที่ที่อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสำหรับลูกๆที่มาจากรายการไมค์หมดหนี้ทั้งไม่ใช่แค่ไรอันนะคะก็จะมีหลายคนเลยน้องลีโอซึ่งซึ่งนี่คือเป็นเหมือนตัวแทนของความเป็นลูกทุ่งที่ยังคงอยู่ณวันนี้เวลานี้กับกับเด็กรุ่นใหม่ค่ะ
ครูที่ช่วยเจียระไน
จริงๆแล้วเขามีของดีอยู่แล้วเขามีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาเขาอยู่แล้วแล้วก็จากความการฝึกฝนที่เขาได้รับจากคุณพ่อจากครอบครัว ที่เขาพยายามคือคือที่เราเห็นเขาเป็นคนเด็กที่มีความพยายาม และพอเราได้ได้มีการแนะนำหลายๆครูนะคะไม่ว่าสุนารีเอชยามิชัยหรือแม้แต่ตั๊กอาภพรอะไรทุกคนเนี่ย ก็จะมีอะไรที่ค่อยๆใส่เข้าไป ทีนี้เขาเป็นคนที่เขาไม่ปิดไง เขาเป็นคนที่เขารับ เขาเปิด เปิดแล้วเขาเอาไปทำ มันก็เลยทำให้เขาได้มีการพัฒนาที่ดียิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ดีมากๆ จน จนปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นคนที่ไม่ยอมหยุดที่จะมีการพัฒนา ก็เลยเป็นที่รักของทุกคน
จริงๆพี่เห็นอะไรในตัวน้องคะ
เขามีของดีอยู่แล้ว คืออันดับแรกคือเรื่องของเสียง ในส่วนของบุคลิกอะไรต่างๆ ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ การร้องเพลงที่เขามีทักษะที่ดีมากๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็มาเติมในส่วนที่ที่เรามีประสบการณ์อยู่ ก็ต่อให้เขาไป ส่งให้เขาไป อย่างน้อยเขาก็ได้เอาสิ่งตรงนี้ได้ไปต่อยอดอีก ก็คือไปส่งให้กับรุ่นน้องของเขาต่อไป อันเนี้ยคือสิ่งที่เราเห็น
วันนี้เขาประสบความสำเร็จมากพี่
ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก ดีใจมากๆ คือได้ดีใจทั้งครอบครัวแทนครอบครัวเขาด้วย เพราะว่าเราก็รู้จักเขาทั้งครอบครัวเนาะ ในวันที่พ่อแม่เขาลำบากเขาก็เห็น และวันที่เขาลำบาก แต่เขาก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด แล้วก็วันนี้เขาก็ได้รับตรงนั้นแล้ว รับ รับความสำเร็จจากความพยายามที่เขา ที่เขาได้ตั้งใจทำให้ ให้กับตัวเองและครอบครัว รวมถึงแฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องไหมคะ
ก็อยู่ที่บริษัทด้วยอะค่ะ เขาก็คิดว่าทางบริษัทก็น่าจะคิดอะไรไว้ แล้วก็คงจะรวมแม่ๆลูกๆ หรือว่าใครจะมาทำให้ก็ได้นะคะ <laughs> จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เราผูกพันกันมาก จากวันแรกที่เขาเข้ามาประกวด จนกระทั่งถึงวันนี้ มันเป็นความผูกพันที่มันเหนียวแน่นมากอยู่แล้ว แล้วก็มีทั้งความรักห่วงใย
ค่ะก็เป็นหนึ่งในแม่ของน้องด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เขาก็เรียกแม่ทาแม่ทา
ค่ะ
เราก็ดูแลค่ะ เราก็ ก็ใส่ใจเขาห่วงใยเขา เพราะว่าเขาทำงานหนัก แล้วก็บางทีมันเหนื่อยมากอะเนาะ เราก็จะมี เอ้ย เป็นไงลูก เอานี่ไหม กินนี่ไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะห่วงใย แทน แทนคุณแม่เขาเลยอะ <laughs> ประมาณนี้
ค่ะการหอมแก้มน้องตอนได้รับรางวัลด้วยโมเมนต์นั้นน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
มีคนอิจฉาไหมคะพี่ทาแม่แม่เขาอิจฉาแอบอิจฉาไหม
คือ <laughs> ก็ ก็ บอกว่าหอมแทนคุณแม่นะ เพราะถ้าจะให้คุณแม่เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆคนมาหอมเนี่ย เดี๋ยวแก้มหนูน้องไม่ไหว
อ่า
ก็เลยบอกขออนุญาตหอมแทนคุณแม่นะ หอมแทนในความน่ารัก แล้วก็สิ่งที่ลูกได้รับ ใช่ค่ะ เขา เขาประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย การที่ การที่คนคนหนึ่งจะได้รับความรักและเมตตาขนาดเนี้ย เขาต้อง เราต้องมีดีอ่ะ ใช้คำว่ามีดี เพราะไม่เช่นนั้นเขาไม่สามารถจะอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ชื่นใจมาก เราเห็นเด็กคนหนึ่งในวันที่เขาเดินมาเนี่ย ถ้าหากว่าเขาไม่ดี ไม่ดีจริง
ค่ะ
เขาคงจะไม่ได้มาถึงตรงนี้แน่นอน เพราะความดีของเขา ความกตัญญูที่เขามี ยิ่งส่งเป็นพลังส่งให้เขาได้ประสบความสำเร็จค่ะ
ได้มีโอกาสฟังเพลงของไรอันกับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ
ฟังค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่
น่ารักดี น่ารักดี ก็เป็น เป็นการนำเสนอ เป็นการสร้างในรูปแบบของงานอีกแบบหนึ่งในสองทาง ทางหนึ่งก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง อีกทางหนึ่งมาจากนักร้องหมอลำ น่ารักค่ะ น่ารัก ก็นี่ก็เปิดอยู่ที่รายการวิทยุที่จัดด้วย
เป็นแฟนแฟนขอเยอะไหมคะ
ชอบโหขอเยอะมากไม่ต้องกลัวเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยในการจัดรายการวิทยุแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
ต้องมีน้องไรอัลลีโอ จะต้องมีเพลง
อืม
นะคะ ก็มีหลายๆคนที่เป็นแม่ๆนะคะ จากไมค์ไมค์หมดหนี้ไมค์ทองคำคือมาเขาเราเป็นกำลังใจอย่างต่อเนื่อง เราเห็นเราชื่นใจนะ คือมันเป็นความรักที่เหนียวแน่นถ้าหากว่าเขาไม่รักจริงๆ บอกได้เลยว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณแทนลูกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้รับความรักเมตตาแน่นอนว่า ลูกจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นลูกแท้ แต่ก็เหมือนลูกแล้วล่ะเพราะว่าเพราะว่าเราดูแลเขาเนาะตั้งแต่วันที่เขาเริ่มเข้ามาจนวันนี้
อืม
เราเห็นต้องต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับความเมตตาที่มีให้กับลูกๆค่ะ
อืม
แล้วไรอันกับพิธามาร้องเพลงร่วมกันนี่
จริงๆก็มีมีโอกาสร้องคู่กันแล้วนะในรายการไมค์หมดหนี้
อืม
คือร้องเพลงของของแม่ทาเอง แต่ว่าน้องไรอันมามาแจม คนที่ที่ฟังวันนั้นพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างเขานั่งฟังอยู่ด้วย เพลงนี้เป็นเพลงที่แก้กับกับพี่ต้อมค่ะ พี่ต้อมเขาร้องเพลงร้อยเล่มเกวียนทาร้องพันเล่มเกวียน แม่แม่ชอบมาก
อืม
เพราะไรอันเขาเป็นคนร้องเพลงนุ่ม
ค่ะ
เขาเป็นคนเสียงนุ่ม แล้วก็ตัวตัวแม่ทาเองก็เป็นคนร้องเพลงนุ่มๆมันมันไปในทิศทางใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
ก็เลยดูแล้วเหมือนกับแม่กับลูกร้อง <laughs> ร้องเพลงร้องเพลงหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แม่ชอบแม่แม่ชอบ
มีอะไรอยากฝากถึงน้องไหมคะ
จริงๆจริงๆแล้วตอนที่ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จขนาดนี้วันที่เขาสองร้อยสมัยที่เขาลาเขาเขาขอขอจบการแข่งขัน
ค่ะ
ก็บอกกับลูกว่าลูก อิ่มแล้วอย่าลืมหิวนะลูก
อืม
ขอให้รักษาความดีตรงเนี้ย จากวันเนี้ยที่เราเป็นแบบเนี้ย ในทุกๆวันจากนี้ไป ก็ขอให้ลูกเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ แล้วเราก็จะได้อยู่ครองใจทุกๆคนไปอีกนานแสนนาน คือกลัวว่าถ้าหากว่าเขามีอะไรที่มันมามากๆ เรากลัวอย่างเดียวคือเขาจะหลงเท่านั้นเอง แต่เขาก็ไม่เคยหลง เขายังเป็นเด็กที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ไม่งั้นแม่ๆก็คงจะไม่มาสนับสนุนเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ค่ะ
อ้อนแพรวพราวมาก
โอ้มากค่ะ ใครไม่รักใครไม่หลงนี่ไม่ใช่แล้วเขาเขามีเสน่ห์ค่ะเขามีเสน่ห์เขาเป็นคนที่กุ๊กกิ๊กใครอยู่ด้วยแล้วก็จะมีแต่ความสดใส
อืม
นี่แหละคือไรอันค่ะ